มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรบทที่สิบหก ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงข้อที่สามสิบสามความว่า เวลานั้นบรรดาศิษย์ทูลพระเยซูเจ้าว่าใช่แล้ว บัดนี้พระองค์ตรัสอย่างชัดแจ้งมิได้ใช้อุปมาใดๆ บัดนี้ พวกเรารู้ว่าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง และไม่จำเป็นที่ใครจะทูลถามพระองค์อีก ดังนั้นเราจึงเชื่อว่า พระองค์ทรงมาจากพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่าบัดนี้ ท่านทั้งหลายเชื่อแล้วหรือ จะถึงเวลา และเวลานั้นก็มาถึงแล้ว ที่ท่านทั้งหลายจะกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง และจะทิ้งเราไว้คนเดียว แต่เราไม่อยู่คนเดียวเพราะ พระบิดาทรงอยู่กับเรา เราบอกเรื่องเหล่านี้กับท่านแล้วเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ ท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่อย่าท้อแท้ เราชนะโลกแล้ว ในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่อย่าท้อแท้ เราชนะโลกแล้ว คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกอย่าง พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง แต่ว่าความจริงนี้ทำให้บรรดาอัครสาวกของพระองค์เชื่อ แต่เป็นการเชื่อเพียงก้าวแรก ก้าวแรกที่จะนำไปสู่ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ซึ่ง บรรดาอัครสาวกจะต้องประสบ นั่นก็คือเมื่อ พระจิตเจ้าเสด็จมา และสถิตในบรรดาอัครสาวก วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายเชื่อแล้วหรือจะถึงเวลา และเวลานั้นก็มาถึงแล้วที่ท่านทั้งหลายจะกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง และจะทิ้งเราไว้คนเดียว ความจริงข้อนี้ก็คือ บรรดาศิษย์ของพระองค์ บรรดาอัครสาวกจะหนีกระจัดกระจายไปหลังจากที่พระเยซูเจ้าถูกจับกุม แต่คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าก็ให้กำลังใจกับบรรดาศิษย์กับบรรดาอัครสาวก แต่เรา ไม่อยู่คนเดียวเพราะพระบิดาทรงอยู่กับเรา พระองค์ตรัสเรื่องนี้กับบรรดาอัครสาวกเพื่อที่จะหนุนนำใจบรรดาอัครสาวกบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้มีสันติสุข มีความทุกข์ยากลำบากแต่อย่าท้อแท้ พระองค์หนุนนำใจให้กำลังใจบรรดาอัครสาวกด้วยคำตรัสเหล่านี้ แม้พวกเขาจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากแต่พวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ยิ่งกว่านั้น พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้กำชัยชนะ สูงสุดไว้แล้ว เรา บอกเรื่องเหล่านี้กับท่านแล้วเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยากแต่อย่าท้อแท้ เราชนะโลกแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ